เห็ดผึ้งตัวนี้ กำลังงามๆ ตะเปาะตะแปะอยู่ละ เอาไปแกงใส่หน่อไม้วะ เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงหน้าบ้าน หน้าบ้านก็เห็นเยอะอยู่นะ ตรงแถวหน้าโกดังนั่นน่ะ เดี๋ยวจะตัดต่อ ตรงนี้มี เจอแค่สามดอกตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านโน่น เดี๋ยวจะเป็นคลิปตัดต่อเอา เพราะว่ามันอยู่คนละที่ เห็นไว้เมื่อคืนนี่เต็มเลยอยู่หน้าบ้านนะ จนไอ้นี่นะ จนบางดอกเลย ใหญ่แบบจนแก่น่ะ เราไม่เห็นเขา โอ้ นี่แหละดอกนึงนี่ อันตะเปาะ เอ้า อ้าว นี่ไงดอกหนึ่งตะเปาะอยู่ มาเกิดหน่อยเถอะล่ะ เกิดมาเยอะๆ เลย สวยดีเนาะ ตะเปาะตะแปะอยู่เนี่ย เราจะไปหาดูหน้าบ้านโกดัง วันนี้ตัดหญ้าทั้งวัน ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นลม แขนแข้งขาแข้งก็ยังไม่ดีหรอก อันเป็นเส้นเอ็นนี่นะพี่น้อง เส้นเอ็นอักเสบรุนแรงนะพี่น้องเนาะ นี่ เห็ดได้เห็ดพร้อมแม่อยู่หนาเนี่ย มันเห็ดหลายก็เลยพักผ่อนสิหาเห็ดกัน พักผ่อนจะหาเห็ดไปก่อน เห็ดผึ้งตัวนี่เนาะ เออ หม่องนี้มาเกิดดีอยู่เด้แต่เก่า นั่นเห็นบ่ เมื่อคืนนี่เห็นบักหลายหนึ่ง โอ้ นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่ เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่ โอ้ ที่มันเน่าแล้วก็เยอะแยะนั่นนี่ เออ เฮ้อ นี่ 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 โอ้ ฮอยตีนข่อยคักๆ เลยนี่ ว้าย นี่เด้ นี่เด้ ดอกหนึ่ง เห็นไหม เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง นี่ก็เห็ดผึ้งนะ เก็บ สิเอาไปปล่อยทางใหม่ หม่องนี้มันเป็นโกดัง มันบ่เหมาะ หน้าโกดังเลยนี่ เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็สิย่างเหยียบอีกหั้นนะ มันบ่ล่ะ ย่างหาเห็ดก่อน ย่างดุมๆ ตายเด้ เมื่อคืนนี่เห็นตั้งหลายดอก โอ้ พุ่นน่ะ เห็นว่าอีหลี เพอเวอร์อยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ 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 เห็ดผึ้งตัวนี้ เอา เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ เราจะเอาไป <coughs> ด้านหน้านะ เอาไปปลูกเด้อพี่น้องเด้อ เอาเสื้อเขา จะเอาไปปล่อยด้านหน้าหน่อยนะ เมื่อคืนด้านหลังก็เจออยู่สามสี่ดอก หาเห็ดผึ้งบัดนี้ เอ้า ย่างหาเห็ดผึ้งบัดนี้ นี่ไหน นี่ดอกบักใหญ่เพ้อเวออยู่ โอ้ย พุ้นนะ เมื่อคืนนี่ข้อยย่างมามืดๆ ข้อยเหยียบเด้นี่ ข้อยเหยียบเขานี่ นี่ก็ดอกนี่ ดอกเฒ่าตัวนี้ สิเอาไปปลูกได้เบิดนี่ เฒ่าๆ เฒ่าๆ นี่ เออ เห็ดอัน มันคือมาเกิดหม่องนี้ดีแท้เนาะ เห็ดผึ้งแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งอันนี้มันมาเกิดนี่ดีดี เอ้า นี่เห็นบ่ นี่เห็นนะ มันเคยเกิดนะหม่องนี่ มันก็สิเกิดแต่หม่องนี้เนาะ มันก็บ่ไปเกิดทางอื่น เอา พี่น้องบ้านข่อยนี่ ไม่ร้อนนะ แต่ว่ามันอบอ้าวนะ ยิ่งทรมานยิ่งกว่าร้อนอีกนะ มันอบอ้าวนะพี่น้อง หนักกว่าเก่าอีก เออ หนักกว่าเก่า อบอ้าวนี่มัน โอ้ย ข่อยมักมักแม่งเอา เป็นตาตายนะพี่น้อง เจ้าเคยเข้าอัน ถ้าเป็นลูกชาวไร่ชาวนาหรือคนอีสานสิเข้าใจเลยพี่น้อง ดำนาแบบฮ้อนอ้าวนะ อ้าว อ้าว ฝนสิตกหั้นนะ จังสิอ้าวเห็ดไปจังสินะ เฮ้อ คือยังใจสิขาดนี่เด้ อ้าวหลาย ยามใดสิแล้วน้อ ดำนาข่อยแนมเบิ่งแตะทาง แก่คันแท้ยามใดมันสิแล้ว ไห้ตัวข่อยไห้ ไห้ทุกข์ยากหลาย พ่อแม่ก็บ่เคยให้อยู่ซื่อๆ เด้พี่น้อง ข่อยบ่ได้คือผู้อื่นเด้ สมบุกสมบัน เฮ็ดคักพี่น้อง เมื่อยจนว่าไห้พุ้นละ บางเทื่อพ่อลิตนก็ว่าไปขึ้นไปซะ พ่อก็ลิตนเนาะ มันฮ้อนแล้วก็มันเมื่อย คักเมื่อยแน่ สมกับทุกข์ยากตัวละ พอเฒ่ามากก็เออ ได้ผัวฝรั่งก็ไคแน่ <laughs> ไคหม่องนี้ก็คือว่าเฮาลำบากมาหลายแล้วก็สิได้พักผ่อนจักหน่อยหั้นนะพี่น้อง ข้อยก็ได้พัก พักการทำงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ แต่ว่าก็เฮ็ดอันนี้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง นี่มาเฮ็ดของเจ้าของคือเก่า เพื่อนกบจ๋า เพื่อนกบ มันมาส่องกบ ปิดท้ายด้วยการส่องกบ ยุงกัด มีกบสามตัวสี่ตัวในบึงนี้ แต่กลางคืนมันน่าจะเยอะอยู่หรอก หลายหลายชนิด โอ้ย นี่ไงตัวหนึ่ง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เพื่อนรัก เขียดอีโม่ใช่ไหม เจ้าคือเขียดอีโม่ใช่ไหม เห็นไหม เขียดอีโม่ ตีนตะเขิบ เขียดอีโม่ดีใจ กบอเมริกาเป็นแนวนี้ ตัวนี้เห็นไหม มันมีแหล่งน้ำเนาะ เขาก็ต้องมาอยู่แหละ เขามีแหล่งน้ำ กลางคืนสัตว์เขาก็จะออกหากินนะเนาะ เขาก็จะหากินแมลง แมลงก็จะมาริมน้ำ แล้วสัตว์มันก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารกันนั่นแหละ สัตว์น้อยกินสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก แต่ถ้าเรามองเห็น เรามองไม่เห็นหรอก อุ้ย นี่ตัวหนึ่งอย่าบอกว่า